สวัสดีครับ วันนี้พามา ดูงานเกษตรบางกระทุ่มนะครับ จัดได้อย่างสวยงามมากนะครับ ทางเกษตรผอ.เกษตรนะครับ ให้เกียรติเชิญรถไฟฟ้านะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ เป็นคันของที่ บ้านเราเองนะครับ นี่ครับ รถไฟฟ้าเพื่อการเกษตรนะครับ การประกวดกล้วยน้ำว้า ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวเราจะทำรีวิวให้ชมกันอีกทีนะครับ การทำงานอย่างไร เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ